แม่ทั้งหมดนี้นะ170 คนก่อนนะน้องแม่นะแต่
เอานะครับ
คนแหละ3 คนนี่แหละ
ว่าชุมชนไหนเป็นชุมชนไหนครับ
นั่งเป็นแถวแม่นั่งเป็นแถว
ไล่แย้งกันเอาแล้วก็แลกเก้าอี้กันครับแลก
รวมนะเจ้า เพชรรัตน์หล่องซ่อบ้านไม้สวรรค์นิเวศพงสุนันท์ พระนอนเชตวันวัดหลวง เมืองมิตรต้นโถง
ก็ต้องมีพิธีการอยู่น้อยหนึ่งนะครับ การฮับแจกก็ต้องใจเย็นๆหน่อยฟังอย่าไปใจห้อนครับ เป็นความพร้อมเพรียงของแต่ละชุมชนครับ ครับเดี๋ยวถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเราจัดการแจก
บัตรตัวแต้นะเจ้า ไทยสำเนาประชาชนมาได้นะเจ้าไปไทยมาได้ต้องเอาบัตรตัวแต้มานะเจ้า
ใหม่สวรรค์นิเวศชุมชนบ้านใหม่สวรรค์นิเวศมาเลยเจ้า ชุมชน
มารับ มาลงทะเบียนด้วยชุมชนพระล่วง ประธานอสมมา ไม่มันเป็นใบที่ของเรา
ลอตเตอรี่จากอำเภอสองต้องมือบัญชี เนี่ย อันนี้สโมสรโรตารี่เวียงก็สายนะจ๊ะ
ทุกปีเขาจะย่างทำการปล่อยป่านะครับเขาเอาสตางค์จากเจ้าบ้านแต่มาปีนี้นี่เกิดว่ามันเกิดโควิดแต่ก็บ่ใจโคม่าเนาะยังหมดถึงขั้นนั้นแต่ก็พออยู่ได้อยู่นะครับเขาก็เลยเกิดว่าเขาเป็นผู้ฮื้อหรือว่าเป็นผู้ให้ดีกว่าเป็นผู้แจกเลยเอาแจกข้าวสารแจกอย่างฮื้อดำรงชีพอยู่ได้ เขาก็เอาสตางค์เจ้าบ้านละปีนี้เว้นไปปีหนึ่งปีนี้เขางดอย่างปีหนึ่งเขาก็เนี่ยอย่างที่มัน เข้ากับเศรษฐกิจบ้านเมืองเหตุการณ์บ้านเมืองนะครับก็เลยเชิญหมู่ท่านมาฮับแจกเข้าในวันนี้นะครับเชิญพิธีกรครับ
เจ้าขอบพระคุณเจ้าท่านกิจเจ้า
นางสุธิดาปัญญาสว่างจิตนะเจ้าเป็นนายกสโมสรปีบริหาร 2563 ถึง 2564 นะเจ้านายกสโมสร มวลมิตรโรทาเรียนและผู้มีเกียรติทุกท่านสโมสรโรตารี่เป็นองค์กรที่ประกอบไปด้วยผู้ประกอบวิชาชีพนักธุรกิจตลอดจนผู้มีจิตอาสาทุกท่านมารวมตัวกันทำ เพื่อทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ที่ดีๆให้แก่ชุมชนและยังเป็นองค์กรใน การสร้างผู้นำเพื่อพัฒนาให้สมาชิกทุกสังคมต่อไป สโมสรโรตารี่แพร่ก่อตั้งมา 42 ปี ซึ่งทุกๆปี สู้ภัยโควิด-19 สู่ชุมชน เมืองแพร่ ที่ให้ความอนุเคราะห์ในการจัดสถานที่และให้การณบัดนี้
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณท่านนายกสโมสรโรตารี่ เอาอีกค่ะท่านยืนอยู่แป๊บนึงค่ะสโมสรมอบเลยค่ะนี่ชุมชนบ้านนอนเหลืออยู่3 ท่านค่ะ ลำดับไปนางความจับเลยนะ หักเลยเจ้า
โรตารี่สองด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณสโมสรโรตารี่สองด้วยค่ะ ค่ะซุ้ม ก่อนนะ แหม ดีเนาะ เย่เปิ่นอยู่มาจ่วยนะ อสม. สุดยอดนะ อสม. ไปลงทะเบียนให้เด้อ จะได้แอ่วเย่ เจ้า บ่ว่าจะไปต๋ามชุมชนต่างๆ เนาะ เวลามีกิจกรรมก็ต้องมานั่งยิงปี๊ดยิงปี๊ดเนาะ ใน